สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มีน้อยหน่ามานำเสนอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ เป็นที่แปลกตา หรือจะเป็น ของที่บ้าน <laughs> ต้นเดียว เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้อยหน่าพันธุ์สีม่วง
ไม่มีน้อยหนาก็ผี
ก็ไม่เคยซื้อมากินนะคะ เท่าที่จำได้ เพราะว่าต้นนี้แค่ อายุแค่ปีเดียว ตอนเล็กๆเขาก็ยังสีเขียวแบบนี้นะคะ พอโตหน่อย เขาก็เริ่มมีสีที่แรกก็คิดว่า เขาเป็นแมงเนาะ
เราเกี่ยววันนี้ค่ะที่เกิด
นึกว่าเขาเป็นแมง
เรื่องนี้ก็ไป แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ
แต่ที่ไหนได้เป็นสีม่วง เดี๋ยวเราพาไปดูลูกที่เป็นแมง แล้วก็ลูกที่เน่า
ได้ค่ะ ชูบท
อันนี้เป็น น้อยหน่าธรรมดา นี่ไงนี่ไง
น้อยหนาธรรมดานะจ๊ะ
ลูกที่เขาเป็นแมงเขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เอ้า ร่วง
เอาเรื่องหมดเลย มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
เพราะว่าต้นสีม่วงมองไกลๆก็คิดว่าเขาเป็นแมง เอ้าอยู่ทางนี้ก็มี
ไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะมันจะออกสีดำๆมืดๆ นี่เป็นน้อยหน่าธรรมดาเขาจะ
อันนี้จะอะไรไม่
เห็นไหมคะเขาจะเป็นแมงสีอย่างนี้
อันนี้ก็ตัวอะไรนะจ๊ะ
อันนี้คือเป็นแมงเนาะ น้อยหน่าธรรมดา
อันนี้ทิ้ง
เดี๋ยวเราเอาไปเทียบกันดู อันนี้ก็กำลังโต
นี่จ้ะ
น้อยหน่าหนัง
แม่มาอยู่ห้องมอด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเทียบสีกันดูนะคะ ว่าสีมันคล้ายๆกัน มองผ่านแวบๆ อันนี้มองแวบๆ มองแวบๆก็คิดว่าเขาจะ เป็นแมงแล้วก็จะดำๆแบบนี้เนาะ พอมาดูใกล้ๆ อ้าว สีม่วง ถามว่าดีใจไหมดีใจมาก มีต้นเดียวค่ะ มีต้นเดียวก็เลยภูมิใจนำเสนอ ไม่รู้ด้วยนะคะว่าได้มาได้ยังไง ตรงนี้มันเกิดอยู่หน้าบ้าน ก็เลยปล่อยให้เขาโต แค่ปีเดียวเองนะคะ ต้นนี้ ปีเดียวเองออกลูกแล้ว ปกติเขาจะ2 ปีกว่า3 ปี จริงๆอ่ะ เขาน่าจะลูกใหญ่กว่านี้เนาะ แต่อันนี้เขาไม่ได้บำรุง เพราะอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็เป็นแบบ สภาพแบบว่าหินแบบไม่ได้บำรุงอะค่ะ เพราะว่าน้ำผ่านตรงนี้ ต้นไม้แปลกของบ้าน ก็เลยนำเสนอให้ดูเผื่อบางท่าน อาจจะมีหลายต้นนะคะ แต่สำหรับ อ้อมนี่ต้นแรก และต้นเดียวเลยดีใจมาก <laughs> สำหรับใครนะคะที่ต้องการเมล็ดพันธุ์นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักเดือน ครึ่งหรือ1เดือนถ้ามันสุกแล้ว เดี๋ยวจะมา อัปเดตกันให้ดูนะคะว่า เนื้อเขาจะเป็นยังไง จะฝ้ายไหม จะหนังไหม อันนี้ก็ต้นนี้ก็เพาะด้วยเมล็ดนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ ถ้าใครต้องการเมล็ด ฝากกดติดตามด้วยนะคะ